สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Line CookieRun นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วงวิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์นะครับ ก็ในสัปดาห์นี้จะมาใช้ตัวถั่วกลมดุกดิกนะครับ ใน episode 1นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมวิ่งใน episode 2ไปนะครับ ก็สัปดาห์นี้จะมาวิ่งใน episode 1นะครับอ่ะเดี๋ยวมาบอกความสามารถกันอีกสักรอบหนึ่งละกัน เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆไม่รู้จักสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไง ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ เป็นสมบัติเอ้ยไม่ใช่สมบัติดิ เป็นสัตว์เลี้ยงแบบ unlimited นะครับ ก็คือ ราคาอยู่ที่ประมาณ 22 เพชรเนาะนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครเนี่ยซื้อทันช่วงที่ GM มันเอามาขายเนี่ย ก็จะได้เอาไว้ครอบครอง แต่ช่วงนี้ถ้าถามว่าปัจจุบันหาได้ไหม ปัจจุบันหาไม่ได้แล้วนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้คือมันมีขายจำกัดนะครับ ก็คือถ้าใครซื้อทันช่วงอีเวนต์เมื่อประมาณปีหรือ 2 ปีที่แล้วอ่ะ ก็จะได้ตัวนี้ไปครอบครองนะครับ แต่ใครที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งเล่นตอนนี้ก็จะหาไม่ได้นะครับ หรือใครที่ลืมหาเนี่ย ไม่ได้ซื้อวันนั้นอ่ะก็อดไปนะครับ อ่ะก็ความสามารถเนี่ยมาบอกกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ความสามารถเนี่ยมันจะผลิตถั่ว มันจะผลิตเยลลี่ถั่วนะครับ แต่มันไม่เพียงเท่านั้นดิครับ ก็คือมันจะ มันจะฟื้นคืนชีพให้ 2 ครั้งนะครับ รอบละ 22 หน่วย และมันฟื้นคืนชีพให้ทั้งผัดแรกแล้วก็ผัด2นะครับ 22 หน่วยเนี่ยน้อยอยู่นะน้อยอยู่แต่ก็ ดีกว่าแม่งไม่ฟื้นอะไรเลยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยนะครับสำหรับ episode 1นะครับ มาดูกันว่าจะได้กี่เหรียญนะครับ อ่ะกดไปเลย fast start เนี่ยครับถ้าเพื่อนๆเห็นเมื่อกี้มันจะผลิตเยลลี่ถั่วนะครับ แต่เราไม่ต้องการเยลลี่ถั่วครับ เราจะใช้ความสามารถของมันก็คือฟื้นคืนชีพให้นะครับ คือ bonus time นะครับ bonus time นี่มันก็มีเหรียญอยู่นะขึ้นมาก็ไม่เสียหายอะไรอ่ะมันก็มีเหรียญให้อยู่อ่ะ โอ้โห เหรียญใหญ่เมื่อกี้ดูดไม่ถึง แม่เหล็กดูดไปไม่ถึง เชียร์ลีดเดอร์ครับ นี่ครับมันจะฟื้นคืนชีพให้นะครับ ที่มันฟื้นคืนชีพหลอดสีฟ้าๆให้นั่นแหละนะครับความสามารถของ ถั่วกลมดุกดิกนะครับ ตอนนี้มันฟื้นให้ครบแล้วนะ2รอบต่อไปก็ฟื้นจากสมบัตินะครับ เอา โดดไม่พ้นครับ แต่ไม่เป็นไร เมื่อกี้บัฟของนางฟ้าทะเลมันออกไง วิ่งยาวหน่อยนะครับเซตนี้ฟื้นหลายรอบ แต่ก็ต้องทนนะครับต้องทนวิ่งอ่ะเพื่อเราต้องการตังค์ไง ไปอัพพวกสมบัติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของที่เราต้องการ ผลัด2นะครับ ผลัด2นี่เดี๋ยวมีฟื้นคืนชีพอีก2รอบนะครับถั่วกลมดุกดิกฟื้นให้ ฟื้นแค่2รอบแล้วก็หมดแล้วนะครับเพราะว่าสมบัติ มันฟื้นคืนชีพให้ผลัดแรกหมดแล้วไง โหถ้าตัวไอมาตอนเนี้ยได้ขึ้นบนนั้นหมีเลยนะ จะทันไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าทันว่ะตัวไอมันไม่โผล่เลยอะ ฟื้นรอบสุดท้ายครับ ตัวไอไม่โผล่เลยอ่ะ จะได้ขึ้นบนนั้นหมี ไม่ทันแล้วครับ <laughs> เลือดหมดเร็วมากมาดูกันได้กี่เหรียญ รวม อีเวนต์สุดร้อนแรงเลยนะ 10% 117,000 ก็ถือว่า ก็น้อยอยู่นะครับก็น้อยอยู่เพราะว่า episode 1อ่ะมันเหรียญไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะครับต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับในวันเสาร์หน้าจะไปวิ่งกันใน episode 5นะครับก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะใช้ถั่วกลมดุกดิกนะครับก็ติดตามได้ในวันเสาร์หน้านะครับ อ่ะก็ไว้เท่านี้กันนะครับสำหรับวิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับก็ ใครที่ติดตามคลิปนี้แล้วหรือชอบคลิปไหนก็กดไลค์ด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็กด Subscribe นะครับถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ผมก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะ นะครับหรือไม่เป็นกำลังใจให้ผมก็แต่อยากกด sub ก็แล้วแต่ตามกำลังศรัทธานะครับก็ แต่ถ้ากด sub ได้ยิ่งดีเนาะนะครับไอ้ channel ก็จะได้มี ยอด sub เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ถ้ามียอด sub เยอะๆเนี่ยผมอาจจะมีของมาแจกด้วยไงนะครับ ก็ถ้าถามว่าครบรอบ 20,000 sub ผมจะแจกอะไรผมก็ไม่รู้จะแจกอะไรเพราะช่วงนี้บ้านผมก็ตังก็ไม่ค่อยจะมีอ่ะนะครับ รายได้ที่ได้จาก YouTube แบบผมเอาไปใช้จ่ายในบ้านหมดเลยอ่ะเพราะว่าช่วงนี้บ้านผมอ่ะค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ อะไรอีกอะแล้วก็ค่ากินอะไรอีกอะโอ้โหแบบ มันไม่รู้จะเอาตังค์จากไหนมาแจกไงก็ยังไงผมก็ต้องหาของมาแจกเพื่อนๆให้ได้อะนะครับผมก็ต้องยอมอะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ย ได้รับของรางวัลเพื่อ ให้ที่สนุกไปกับผมนะครับอ่ะไว้เท่านี้กันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ